คุณลูกค้านะคะ เสื้อนะตัดเป็นทรงไทยเรือนต้นแบบนี้แหละค่ะ เป็นคอกลมแบบนี้ กระดุม 5 เมตรตรงนี้เลยคุณลูกค้าค่ะแล้วก็ความยาวแขนเป็นแขน 3 ส่วนค่ะ ความยาวแขนอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ แล้วก็ให้ตัดเป็นผ้าถุงให้ด้วยเนาะตัดผ้าถุงด้วยนะคะ นี่เลยเป็นแบบนี้เลยเป็นเข้าเซตกันแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าถุงป้ายปิดนะคะ เป็นผ้าถุงป้ายปิดที่สามารถขยับตะขอได้เองด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ เสื้อพร้อมผ้าถุง 1,990 บาท เสื้อพร้อมผ้าถุง 1,990 บาท คุณลูกค้าจะรับสีไหนดีคะ ให้ทางร้านของเราตัดให้ที่นุ่มใส่อยู่แล้วจะเป็นสีม่วงเปลือกมังคุดค่ะ ที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นเฉดสีม่วงเปลือกมังคุด คุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีผ้านะคะ ให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ชมกันนะคะ ผืนนี้นะคะ เซตนี้นะคะจะเป็นสีเทาอมฟ้า เซตนี้ผืนนี้นะคะ จะเป็นสีเทาอมฟ้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเลือกแล้วก็ให้ทางร้านของเราตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าใส่รอบอกเท่าไหร่คะนุ่มเหรอ นุ่มใส่รอบอก 36 ค่ะ เอว 30 ค่ะ สะโพก 40 ค่ะ คุณลูกค้าปกตินะคะ ใส่เสื้อนะคะ ใส่ผ้าถุงใส่อะไรยังไงก็สามารถส่งรายละเอียดเพิ่มเติมมาให้ได้เลยนะคะ เซตนี้สวยค่ะพี่ เซตนี้สวยนะคะ สีเทาอมฟ้า เซตนี้สีเทาอมฟ้านะคะ ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะ ให้ทางร้านของเราตัดให้ด้วยนะคะ เสื้อนะคะ ก็ขอตัดเป็นทรงไทยเรือนต้น ผ้าถุงตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จค่ะ ผ้าถุงตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จค่ะ คุณลูกค้านะ ตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิด แล้วก็สามารถขยับตะขอได้เลยนะคะ ผืนนี้สีเหลืองจะเป็นสีเหลืองดอกคูณค่ะ ผืนนี้สีเหลืองสีเหลืองดอกคูณค่ะ เซตนี้สีเหลืองสีเหลืองดอกคูณนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจเลือกซื้อเลือกรับเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้นะจ๊ะ สวยรับรองสวยถูกใจแน่นอนผืนเซตนี้สีส้มค่ะ จะเป็นสีส้มชาไทย เซตนี้สีส้มจ้า เซตนี้สีส้มสีส้มชาไทยนะ เลือกซื้อเลือกรับเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองวันนี้จ่ายเพียงแค่ 490 บาท 490 บาทค่ะ รับเซตไหนนะคะ บอกกับแอดมินได้เลย อันนี้จะเป็นสีเหลืองสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีเหลืองมัสตาร์ดจ้าเซตนี้สีเหลืองมัสตาร์ด 490 บาทนะ ตัดเป็นชุดเหรอ ทั้งเสื้อทั้งผ้าถุงเลยใช่ไหม 1,990 บาท รวมไปถึงนะคะ เครื่องประดับสวยๆ เราจะมีสร้อยพร้อมต่างหูหนีบแถมให้ฟรีด้วยนะคะ แล้วก็เครื่องประดับนะคะ จะเป็นโรเดียมเนาะ โรเดียม อันนี้จะเป็นชุบเงินรมดำนะคะ จะมีชุบเงินแล้วก็มีชุบเงินลงยาด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย สแกนที่ QR code ตรงนี้ได้เลย สแกนที่ QR code ค่ะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วย หรือว่าสนใจสั่งซื้อทักเข้ามาโทรเข้ามาตอนนี้ได้เลยค่ะ 089 041 6008 ค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ หรือว่าอยากตัดเฉพาะเสื้อได้ไหมได้เลยค่ะ 1,290 บาทค่ะ คุณลูกค้าแจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาได้เลยรอบอกรอบเอวนะคะ รอบสะโพกแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้ เป็นทรงไทยเรือนต้นค่ะ เป็นทรงไทยเรือนต้นนะคะ ความยาวเสื้อไม่เกิน 21 นิ้ว ความยาวแขนไม่เกิน 17 นิ้วค่ะ วันนี้จัดโปรลดพิเศษ 1,290 บาท ติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยจากปกติ 1,390 บาทนะคะ รวมไปถึงเครื่องประดับสวยๆแบบนี้ก็แถมให้ฟรีเช่นเดิมนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย แต่ถ้ารับผ้าถุงด้วยเนาะ อยากให้ตัดเป็นผ้าถุงด้วยวันนี้ 1,990 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ จะเป็นสีเขียวหัวเป็ดนะ เซตนี้จะเป็นสีเขียวหัวเป็ดค่ะ สีเขียวหัวเป็ดก็สวย อยู่ที่ว่าเราจะชอบนะคะ เป็นเซตไหนสีอะไรนะ ใส่ไปงานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าเราชอบนะคะ สีอะไร เราก็สามารถเลือกตัดได้ตามใจชอบเลยนะ ผืนนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ สีเขียวปีกแมงทับค่ะ สีเขียวปีกแมงทับค่ะ สวยเนาะ เห็นไหม สวยสดใส สีเขียวปีกแมงทับก็จะเป็นแบบสีเขียวที่มีความสดใสด้วยนะ เพราะว่าถ้าเป็นสีเขียวหัวเป็ดมันจะเป็นเฉดเข้มนะคะ อันนี้จะเป็นสีเขียวเบลหรือว่าสีเขียวพาสเทลนั่นเอง ถ้าคุณลูกค้าชอบความคลาสสิกนะคะ ชอบสีเขียวพื้นๆเลย สีเขียวคลาสสิกตรงนี้ค่ะ สีเขียวเบลค่ะ เซตนี้สีเขียวเบลค่ะ ผืนนี้ค่ะ สีน้ำเงินจ้า ผืนนี้สีน้ำเงินค่ะ ผืนนี้สีน้ำเงินใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย ให้ทางร้านของเราตัดให้ด้วยไหมคะพี่ ตัดเป็นผ้าถุง ตัดเป็นเสื้อด้วยใช่ไหม ตัดทั้งเสื้อทั้งผ้าถุงเลยใช่ไหม 1,990 บาท วันนี้ลดพิเศษให้เลยนะคะ จัดโปรลดพิเศษให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆเลย อย่าลืมกดติดตามให้นุ่มด้วย อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube ให้นุ่มด้วยนะคะ สีม่วงค่ะ อันนี้จะเป็นสีม่วงพระเทพ สีม่วงพระเทพค่ะ ที่นุ่มใส่อยู่เรียกว่าสีม่วงเปลือกมังคุดค่ะ เซตนี้สีม่วงพระเทพนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะ เลือกซื้อเลือกช็อปได้เลย สั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง วันนี้ราคาค่าผ้า 490 บาทค่ะ ได้เป็นนะคะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอที่เป็นผ้าพื้นตรงนี้ค่ะ แล้วสำหรับผ้านะคะ ที่นำไปตัดเป็นผ้าถุงนะคะ จะเป็นผ้าคัตตอนพิมพ์ลายดอกไม้ พิมพ์ลายสัตว์นะคะ พิมพ์ลายกราฟิกสวยๆนะ คุณลูกค้าขาสวยมากๆเลยนะคะ ลายสัตว์ต่างๆนะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นสีม่วงเปลือกมังคุด สีเดียวกับที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ค่ะ สีเดียวกันเลยค่ะ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ชอบผ้าไทยรูปแบบไหนติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยวันนี้ค่ะ ผ้าตัดชุดราคาจัดโปรลดพิเศษนะคะ 490 บาท เพราะว่าอะไร เพราะว่าผ้า1ชิ้นตรงนี้นะคะ ที่เป็นผ้าสีพื้น คุณลูกค้านำไปตัดเสื้อค่ะ แล้วก็ผ้าลายตรงนี้นะคะ สวยๆตรงนี้ คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดผ้าถุงค่ะ ตัดได้เลย ตัดผ้าถุงตัดกระโปรงก็ได้ แล้วก็ความยาวเนี่ยได้สุดผ้าถึง 38 นิ้วเลยนะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลย เส้นนี้สีแดง เส้นนี้สีแดงจ้ะ สวยมากนะคะ นำไปตัดเป็นชุดนะคะ แล้วก็ถ้ารูปแบบเสื้อ นุ่มก็ขอแนะนำให้ตัดเป็นรูปแบบของทรงไทยเรือนต้นแบบนี้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าสวมใส่ออกงานได้แบบไม่เบื่อ คุณลูกค้าคะ แล้วอย่างเราตัดสีม่วงแบบนี้ใช่ไหม เราก็สามารถนำไปสวมใส่กับผ้าถุงนะคะ รุ่นอื่นๆได้อีกใช่ไหม ใส่กับกางเกงก็ได้ ใส่กับกระโปรงดำก็ได้ กระโปรงดำกางเกงสแลกก็สามารถใส่ได้ค่ะ เลือกใส่ได้ตามใจชอบเลย เพราะว่าถ้าเป็นเสื้อทรงไทยเรือนต้นแบบนี้มันใส่ง่าย ไม่เบื่อ มันไม่เบื่อเร็วนะ สำหรับทรงไทยเรือนต้นต้องขอบอกแบบนี้ค่ะ คือใส่ได้บ่อยๆเลย สามารถสวมใส่ออกงานได้บ่อยๆเลย สวมใส่ไปทำงานในวันผ้าไทยก็สามารถสั่งตัดสีดำได้นะ คุณลูกค้าบอกว่าช่วงนี้ยังต้องแบบไว้ทุกข์อยู่ ยังต้องใส่ไปจนถึงเดือนตุลาคมใช่ไหม สั่งตัดสีดำได้ค่ะ สั่งตัดสีขาวก็ได้นะ เพราะว่าถ้าอย่างแบบใส่ตักบาตรใช่ไหมใส่ตักบาตรใช่ไหมคะใส่ไปร่วมงานเนาะใส่ไปแบบตักบาตรกับหน่วยงานอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าตัดสีขาวก็ได้นะจะเป็นสีขาวโอโม่สีขาวงาช้างก็ได้หรือว่าสีดำก็สวยค่ะ 1,290 บาทวันนี้จัดโปรให้เลยนะคะจากปกติ 1,390 บาทนะสีชมพูค่ะสีชมพูโอรสค่ะสีชมพูค่ะสีชมพูโอรสค่ะคุณลูกค้าชอบไหมถ้าชอบสนใจเลือกซื้อเลือกรับเซตนี้เราให้ทางร้านของเราตัดให้ขอเพียงแค่คุณลูกค้าทราบรายละเอียดของตนเองอย่างเช่นคุณลูกค้ารู้ว่าตนเองใส่เสื้อรอบอกเท่าไหร่รอบอกรอบเอวนะคะรอบอกรอบเอวรอบสะโพกนะคะแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะหน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดคุณลูกค้าอยากดูอยากชมนะคะรูปผ้าไทยเพิ่มเติมอยากดูผ้าตัดชุดเพิ่มเติมเรามีเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าตัดชุดผ้าไหมผ้าตัดชุดผ้าฝ้ายนะคะหลากหลายลวดลายแล้วก็หลากหลายเฉดสีด้วยราคาเหรอคะราคาก็จะมี990 บาทก็มีนะคะแล้วก็ 1,490 บาทก็มีหรือว่าคุณลูกค้าสนใจนะคะผ้าไหมแท้ผ้าตัดชุดผ้าไหมแท้ 3,590 บาทจัดโปรสุดพิเศษอยู่ปกตินะคะ 4,000 กว่าบาทนะคะจัดโปรลดพิเศษอยู่ที่ 3,590 บาท 3,590 บาทคุณลูกค้าค่ะรับรองสวยถูกใจแน่นอนนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบนะคะที่แบบว่ารับเป็นผ้าไหมแท้นะรับเป็นผ้าไหมแท้ทอมือนะคะจากจังหวัดร้อยเอ็ดคุณพี่ค่ะรับรองสวยถูกใจรับรองสวยถูกใจค่ะ เนาะชื่นชอบผ้าไทยรูปแบบไหนติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะแต่ที่ให้นุ่มให้ดูอยู่ตอนนี้อันนี้อย่างเงี้ย490 บาท490 บาทคุณลูกค้าอยากได้สีไหนคะอยากได้เฉดสีไหนคุณลูกค้าเลือกได้เลยนะวันนี้เรามีกี่สีเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 เฉดสีเลยนะวันนี้มีให้เลือกให้ช็อปนะคะทั้งหมด12เฉดสีคุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนคุณลูกค้าเลือกได้เลยนะ490 บาท490 บาทจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษก็ไม่ได้บวกเพิ่มทุกกรณีขอเพียงแค่คุณลูกค้ากดไลค์กดติดตามค่ะกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะเข้าไปดูเข้าไปชมรีวิวสินค้าที่มีมากกว่า 15,000 รีวิวนะคะกดไปที่รูปคู่รูปโปรไฟล์ของเราตอนนี้ได้เลยเข้าไปดูเข้าไปชมได้เลยนะเข้าไปดูเข้าไปชมได้เลยแต่ก่อนอื่นต้องกดติดตามก่อนอันนี้จะเป็นสีเขียวเห็นไหมเฉดสีเขียวก็สวย นะคะเฉดสีเหลืองก็สวยสีแดงก็สวยสีเทาก็สวยสวยทุกเฉดเลยอยู่ที่ว่าเราจะสวมใส่ไปงานไปร่วมงานอะไรไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่หรือว่าคุณลูกค้าจะเตรียมชุดไว้ใส่สงกรานต์ก็ได้นะไว้ใส่ไปทำบุญวันสงกรานต์ใช่ไหม เลือกชมเลือกช็อปได้เลยนะคะเลือกชมเลือกช็อปได้เลยงานผ้าไทยของฝากสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าขา 0890416008 ค่ะ 0890416008 ค่ะกับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยซึ่งมีมากมายหลากหลายเฉดสีให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันด้วยติดต่อสั่งซื้อสินค้าทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะหรือว่า